สโมสรโรตารี่ล้านนาเชียงใหม่ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ได้ร่วมกันทำทั้งหมด ยี่สิบห้า โครงการและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชน โดยมุ่งเน้นให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ด ด้านหรือ Seven Area of Focus ตามนโยบายของโรตารี่สากล ทั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกและมวลมิตรต่างสโมสรทั้งในและต่างประเทศ และในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกโครงการบริการชุมชนที่โดดเด่นของสโมสรมานำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการที่หนึ่ง เป็นโครงการ Global Grant น้ำดื่มสะอาดปลอดภัย เราทำร่วมกับสโมสรชางวางเจลประเทศเกาหลีใต้ ให้กับโรงเรียนบ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยที่เราจัดระบบน้ำดื่มสะอาดให้ทั้งหมด สี่ จุด จัดการอบรมให้ความรู้โครงการที่สอง เป็นโครงการ บี บี แอล District Grant หรือ Brain Based Learning ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนสันป่าสัก อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทางสมองของเด็ก โครงการที่สาม เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลดอกเงิน โครงการที่สี่ เพื่อส่งเสริมอาชีพเศรษฐกิจชุมชนคนพิการ การเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ครับในการที่จะช่วยเหลือครอบครัวคนพิการและคนพิการให้มีอาชีพมีรายได้ นะ หลังจากที่เราผสมขี้เลื่อยเสร็จแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นรูปก้อนอย่างนี้
โครงการที่ห้า รักษาสิ่งแวดล้อม เป็นโครงการเพิ่มออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำตามกระบวนการทางธรรมชาติจากมูลสัตว์และฟางข้าว โครงการที่หก เพื่อการแพทย์และพยาบาลที่โรงพยาบาลบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน โครงการที่เจ็ด เพื่อส่งเสริมสันติภาพ
สวัสดีครับพี่โรตาเรียนทุกท่านในภาคสามสามหกศูนย์ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับสโมสรโรตารี่ล้านนาเชียงใหม่ ในงาน Rotary Peace Forum คือโรตารี่ส่งเสริมสันติสุขในชุมชน
นอกจากเงินบริจาค ดี ดี เอฟ แล้ว รายรับจากกิจกรรมเดินวิ่งเสมือนจริงของสโมสรได้นำมาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ครบทั้ง เจ็ด ด้าน